วิ่งไปหาผีเลย ไปจุกเลยจุกแทนพี่
ใครว่า
จะดีอ่ะพี่จะดีอ่ะพี่
เคียว อันนี้วิ่งไปไหนเครื่องข้างหน้าปั่นเลย อยู่3เลย
ปืนพี่เอกปืนอยู่กลางแบบ
ขวาล่าง
เดี๋ยวล่ากมาขวาบนฮะ
อยู่ขวาล่างกันตอนนี้
เอ้ยมันไปขวาล่างนะไปขวาล่างเลย
เฮ้ยมันมาแล้วมันเป็นปืนนะมันยิงเฮ้ยมันยิงนะ เฮ้ยมันยิงพ่อมันยิงพ่ออาม
ยิงเลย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 
มึงบอกพ่อดิเอามึงไม่เก็บมึงวิ่งแซงพ่อทำไม กูไปแล้วเจอกัน วิ่งตามหลังพ่อหน่อย บอกว่าไว้บอกว่าไว้ บอกไว้บอก
บอกกับผีอะ
บอกไว้บอกไว้
ไปนะ
ไอ้นี่ต้องบอกไว้นี่ มึงบอกพ่อดิเอามึงไม่เก็บมึงวิ่งแซงพ่อทำไม กูไปแล้วเจอกัน วิ่งตามหลังพ่อหน่อย ไอ้บอกไว้บอกไว้ บอกไว้
บอกกับผีอะ
บอกไว้บอกไว้
ไปนะ
ไอ้นี่ต้องบอกไว้นี่ อย่างจบเลย
What the fuck?
อาร์มต้องเขายิงดึงพ่อไปอาร์มต้องบอกให้เขาตีอาร์มไม่ใช่ตีพ่อตีพ่อพ่อก็ล้มดิ ถ้าตีอาร์มยังไม่ล้มยังหนีได้
ล้ม เก่ง
มาช่วยพ่อดิปั่นไฟอะไรเนี่ย
รีบไง
มาเลยมันกำลังเดินกลับมาแล้ว
ไม่เดินไม่เดินไม่เดินมาขวาบนช่วยได้รีบวิ่งมาช่วยเลย
โอเค อยู่พ่ออยู่พ่อลูกแตก
ปั่นอะไรอะจูให้ พี่เอกกลับไปซ้ำนะเอ้ยไม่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 
มาเลยทศ
ไม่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 
เดี๋ยวก็โดนลูกกูสอนหรอกเล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยเอาวะ
ไอ้ทศเอามาเป็นเล่นด้วยเล่นด้วย
เอาวะเอาวะ เออพี่เอกเอามาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยว
เดี๋ยวลูกกูก็สอนเล่นหรอก
เอามาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยว
มาเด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  ค่อยเป็นค่อยไป เอ้าเหี้ยเพื่อนแม่งก็วิ่งมาปั่น มีพุทธิเตล นี่ตามพ่อมา มันมีรูนเหรอวะ
มีปะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีมั้ง มันอยู่ขวาล่าง
ยิงเหมือนรีบ พี่เอกทิ้งนะไปขวาล่าง
อามเขามา สวย
เอา
มองหลังด้วยมองหลังด้วย มองหลังด้วยมองหลังด้วยมองหลังหน่อยระวังเขายิงแล้วกดตายยากถ้าเขายิงแล้วกดตายยากเข้าไม้
เอา
เอาไม่เข้าไม้อ่ะเข้ามาเข้ามาไม่ทันละ หนีเพื่อน
พี่เอกทิ้งนะไปขวาล่าง
ตามเขามา
เอา
สวย มองหลังด้วยมองหลังด้วย มองหลังด้วยมองหลังด้วยมองหลังหน่อยระวังเขายิงแล้วกดตายยากถ้าเขายิงแล้วกดตายยากเข้าไม้
เอา
เอาไม่เข้าไม้อ่ะเข้ามาเข้ามาไม่ทันละ หนีเพื่อน คานมาไม้คานมาไม้ไม่ทันละ มองหลังเวลาเขายิงเราก็ยกหลบ พ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วย
ปั่นได้อยู่ปั่นได้อยู่
เขาอยู่1,500กลับปะ
พี่เอกมาขวากลางไม่กลับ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 
โอเคโอเคหยุดหยุดอาร์มอย่ากลัวดิอาร์มวิ่งไปไหนอะพ่อ
พี่เอกคิดว่ามันมีเทสเดอะเบสปะ
ไปปั่นในเครื่องนี้ ไม่รู้อ่ะ
แต่มีธนาเบิร์กหนึ่งอะรูนไม่มีป๊อ
อาร์มมันกลับมาอาร์มมันกลับ
ปก็ไม่มีนะล็อกเครื่องก็ไม่มีโนวันอะมีแน่ท้ายเกมอะ
อาร์มจุกให้ดีอาร์มจุกให้ดี พี่พัง
โทเทมมาพี่พังไปเลยถ้าเจออะ
ขวาล่างอันหนึ่งซ้ายล่างอันหนึ่ง
ก็เหลือโซนบนแล้วถูกปะ
ใช่เหลือต้นบนกับกลางอ่ะ
เดี๋ยวช่วยดูให้
อาร์มอยู่ไหนอ่ะ
คิดว่ามาขวากลางนะ
เจออาร์ม
เจอน้องเจอน้อง
มองหลังหน่อย อย่าวิ่งไปให้เขาตีดิกดตายยากให้ดีนะเขายิงอ่ะมองหลังให้ดีตายยากตายยาก
เฮ้ยติดกำแพง
พอมาพอมาพอมาอยู่ไหนบอกจุดดิ
ล้มแล้วล้มแล้วอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
อาร์มไม่บอกจุดพ่ออาร์มบอกจุดดิว่าอยู่บ้านใหญ่บ้านเล็กพ่อจะได้ไปบล็อกได้ อาร์ม
เจอน้องเจอน้อง
มองหลังหน่อย อย่าวิ่งไปให้เขาตีดิกดตายยากให้ดีนะเขายิงอ่ะมองหลังให้ดีตายยากตายยาก
เฮ้ยติดกำแพง
พอมาพอมาพอมาอยู่ไหนบอกจุดดิ
ล้มแล้วล้มแล้วอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
อาร์มไม่บอกจุดพ่ออาร์มบอกจุดดิว่าอยู่บ้านใหญ่บ้านเล็กพ่อจะได้ไปบล็อกได้
โอ้โหแม่งส่องไม่ได้ ผิดเหลี่ยม
พ่อลากออกไปพ่อลากออกไปใจเย็นๆ
จะลากมาใช่ปะเดี๋ยวตอนให้
อ่ะไปวิ่ง
พี่เอกเอาผมแทนพี่พี่เอกไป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 
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวช่วย
เล่นให้
เพื่อนอยู่ไหนอาร์มเพื่อนอยู่ไหน
อยู่ใกล้หนู
ใกล้เลยเหรอ
ใกล้มาก
ให้มันฮิวเลยให้มันฮิวเลย เอาปั่นละ อาร์มคอยแอบนะอย่าเขาเห็นนะถ้าแอบอาร์มตายแล้วนะถ้าโดนแขวนรอบเนี้ยถ้าแอบไม่ได้อะ ถ้าพี่เขาบอกไปตรงบ้านใหญ่อาร์มก็แอบเลย
แอบใช่ไหม
พี่เอกล้มวะ ไม่มีไม้เล่นละ ขึ้นซ้ายบนนะ
แต่เลย
โอ้โหซ้ายบนก็ LT ยัดเป็ด สุ่มด่านเชี่ยวเนี้ย โอ้โหจะโดนอีกเหรอวะ โอ้ย
อา ร์มวิ่งเข้าตู้ก่อนเข้าตู้ก่อนระวังบาร์บีคิว ครับช้าๆนะอย่าโดดเข้าแรงนะ
อยู่ๆก็แม่นก็แม่น
หาตู้เข้าตามแมส
ไม่ทันแล้ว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 
ไม่ทันแล้วไม่ต้องเข้านะแอบเลยแอบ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 เดี๋ยวให้พี่เขาบอกว่าเดินไปตรงไหน
แล้วเข้าบ้านใหญ่ไปอะอยู่หน้าบ้านใหญ่ เพื่อนวิ่งมาช่วยนะ
พี่มาช่วย อาร์มปั่นได้อาร์มปั่นได้พี่มาช่วยแล้ว
อันนี้พี่เอกไปนะ
ใช่ใช่นี่พี่ อาร์มปั่นไป
พี่เอกไม่ต้องฮิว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 มีอะดรีนาลีน
เอาไปปั่นเครื่องเมื่อกี้อาร์มอ่ะ
เครื่องเมื่อกี้หนูไม่ได้ปั่น
เอาวิ่งตรงมาพ่อวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา
มันมีโนวันแน่เลยพี่เอก
สามแล้วพี่ทั้งหมดมันสามแล้วในปั่นครั้งนี้มาปั่นครั้งนี้
โทเทมสามเลยใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยววิ่งหา
เคียวดึงมาเล่นขวาได้ปะ ขวามีแมทเทพมีที่เล่นอยู่นี่
ดึงไม่ได้พี่เอก มันตัดมา แต่ผมช่วยได้นะผมช่วยได้คิดว่าไปซ้ายบน
มันมาซ้ายเหรออาร์มแอบอาร์มแอบมันมาหาพ่ออาร์มแอบอาร์มแอบอาร์มแอบ
ใช่ ไปซ้ายบนไปซ้ายบน
อาร์มแอบไว้อาร์มแอบไว้มันเข้าไปหาอาร์มนะ เจอป่ะน่ะ
ไม่เจอ
ไม่เจอโอเค
ไม่เจอกระบะเลย
ไม่เจอก็บ้าแล้วเป็นไง
น้องตายเนี่ย
อ้าว เอามันหนีไปเลย
หนีดิอาร์มทุกเก่งอะ
โอ้โห
ไหนอะอาร์มอยู่ไหน
โอเคมันโดน
อยู่ไหนอะ
แหละ บ้านใหญ่
ซ้ายบนซ้ายบน ซ้ายบนซ้ายบนลงมาซ้ายกลางละ
อ๋อ
LT อะพี่เอก
โอ้โหตายแล้วอาร์มตายแล้วอาร์มตายแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้ว หนีดิอาร์มทุกเก่งอะ ไหนอะอาร์มอยู่ไหน
โอเคมันโดนแหละ
อยู่ไหนอะ
บ้านใหญ่
ซ้ายบนซ้ายบน ซ้ายบนซ้ายบนลงมาซ้ายกลางละ
อ๋อ
LT อะพี่เอก
โอ้โหตายแล้วอาร์มตายแล้วอาร์มตายแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วโอ้อาร์มอ่อนเกินผมบอกให้แอบ
เครื่องพี่อะไรพี่เอก
ตัวพี่มันทืบ
โอเคเดี๋ยวช่วยปั่นให้ ขี่กลับมาได้เดี๋ยวไปซ้อนให้เดี๋ยวไปซ้อนให้ได้ได้ได้
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เนียนใช่ปะ
ไม่มันไม่เอานะ ไม่เอา
เหมือนไปขวาไปขวาบนไปขวาบน ลงไปขวาล่างละ ปั่นได้
มันน่าจะมีชื่อเครื่องแรงว่ะเดี๋ยว
มีเหรอไม่มีไม่มี
มีพี่ว่ามี มันเดินมากระทืบเครื่องนี้หายไปเลยอ่ะเครื่องนี้ตอนแรก
มีเหรอพี่ ใช่เหรอเครื่องซ้ายบนผมตอนแรกแม่งกระทืบแม่งก็อยู่เท่าเดิมนะ
ใช่
ไปไปไป
เฮ้ยเหี้ยอยู่กู อ้าวเย็ดแม่ทืบเครื่องเฉยเลยแล้วก็จะยิงกู เฮ้ยต้นไม้เฮ้ย หักแล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยิงกูจะจ่อ กูมาแล้วเจอกัน
มัน moonwalk ได้เหรอ moonwalk ดักเนี่ย
มันรอบมันสั้นไงสั้นหนัก
พี่เอกไม่มีไม่มี
สั้น ไอ้เหี้ย
ป๊อปไม่มีป๊อป
ทำไมไม่มี ครับแล้วบ้านฟ้าเจอกัน
พี่เอกมาซ้ายบนได้ปะ เดี๋ยวผมบอกให้ทีหนึ่ง พี่ต้องมาได้ปะ
ไปไม่ได้ไม่มีไม้ไป
โนวันแม่งมีแน่ๆ
โอ้โหเอ้าไอ้เหี้ยยิงกูไม่โดนเฉย กดจะไม่โดนก็ไม่โดน
พี่เอกผมไปบล็อกให้แล้วพี่จะติดเครื่องซ้ายบนนะ
ได้ ยังก่อนที่อยากให้น้องพักก่อนมองหลังแล้วก็หลบมันเวลามันยิงเนี่ย
เอ้าไอ้เชี่ยมันปั่นเสร็จ
เดี๋ยวส่องไฟหน่อย
ส่องไปได้ที่ผมอยู่คนละที่เลย
เหี้ยแล้ว ไม่อยากให้น้องพักก่อน
เฮ้ย เอ้ยไม่มีโนวัน พี่ผมออกได้นะ
โอเคพี่ฮิวอยู่
พี่ออกได้ปะ
ต้องฮิวอ่ะ
โอเค
อ่ะพ่อขอยืมกระเป๋าหน่อย
เอากระเป๋าจากศพ <chuckles>
ประตูอยู่ไหนฮะ ขวากลางเหรอ
อุ้ยตายตายตายไปตายไปตายไปตายเจอหลุม เห็นปะวิ่งไปเลย เป็นคนแรกเลยวะ
โอ้อาไม่เฟี้ยวเลย